สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสลิสา ไคจตุรัส เลขที่ สามสิบสี่ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ทับสอง วันนี้จะมาท่องคำอุปสรรคและปริมาณฐานค่ะ คำอุปสรรค เอ็กซะสิบยกกำลังสิบแปด เพตะสิบกำลังสิบห้า เทระสิบยกกำลังสิบสอง จิกะสิบยกกำลังเก้า เมกะสิบยกกำลังหก กิโลสิบยกกำลังสาม เฮกโตสิบยกกำลังสอง เดคาสิบยกกำลังหนึ่ง เดซิสิบยกกำลังลบหนึ่ง เซนติสิบยกกำลังลบสอง มิลลิสิบยกกำลังลบสาม ไมโครสิบยกกำลังลบหก นาโนสิบยกกำลังลบเก้า พิโคสิบยกกำลังลบสิบสอง เฟมโตสิบยกกำลังลบสิบห้า อัตโตสิบยกกำลังลบสิบแปด ปริมาณฐานมีเจ็ดปริมาณ ความยาวมีหน่วยเป็นเมตร มวลมีหน่วยเป็นกิโลกรัม เวลามีหน่วยเป็นวินาที กระแสไฟฟ้ามีหน่วยเป็นแอมแปร์ อุณหภูมิมีหน่วยเป็นเคลวิน ปริมาณสารมีหน่วยเป็นโมล ความเข้มของการส่องสว่างมีหน่วยเป็นแคนเดลา หน่วยเสริมในระบบ เอส ไอ หนึ่ง หน่วยที่ใช้วัดมุมภายในวงกลมเรเดียน สอง หน่วยที่ใช้วัดภายในทรงกลมสเตอเรเดียน